ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ สถานที่ที่น่าเที่ยวในประเทศไทยนะคะ หนึ่ง จังหวัดกระบี่ เกาะลันตาอยู่ในทะเลอันดามันในเขตจังหวัดกระบี่ เกาะที่ผ่อนคลายกว่าและไม่พลุกพล่าน มีชายหาดสวยงาม ดำน้ำตื้นและดำน้ำลึกด้วย สอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะสมุย เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องชายหาดที่มีต้นปาล์ม รีสอร์ทหรูหรา และความบันเทิงที่มีชีวิตชีวา สาม จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย เป็นอำเภอขนาดเล็กทางตอนเหนือของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นเมืองสบายๆรายล้อมด้วยทิวทัศน์สวยงาม น้ำพุร้อน และน้ำตก สี่ จังหวัดเชียงราย เชียงราย เป็นที่ตั้งของวัดลุงร่องขุ่น วัดร่องขุ่น และสามเหลี่ยมทองคำ ห้า จังหวัดกระบี่ กระบี่เป็นจังหวัดที่มีหน้าผาหินปูนสวยงาม น้ำทะเลใส และเกาะที่สวยงามอย่างหาดไร่เลและเกาะพีพี หก จังหวัดสุโขทัย สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์อีกแห่งที่มีโบราณสถานสมัยอาณาจักรสุโขทัย ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เจ็ด จังหวัดพระนครอยุธยา อยุธยา แหล่งมรดกขององค์การยูเนสโก ที่มีซากปรักหักพังที่น่าประทับใจของเมืองหลวงโบราณ แปด จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ต เกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มีชื่อเสียงในด้านชายหาดที่สวยงาม กิจกรรมทางน้ำ และสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวา เก้า จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ เมืองที่มีเสน่ห์ขึ้นชื่อเรื่องวัดโบราณ ตลาดกลางคืน และภูมิประเทศที่เป็นธรรมชาติที่สวยงาม สิบ จังหวัดกรุงเทพมหานคร กรุงเทพ เมืองหลวงที่มีชีวิตชีวาด้วยตลาดที่พลุกพล่าน วัดที่สวยงามและชีวิตบนท้องถนนที่มีชีวิตชีวา ก็ขอจบคลิป สิบ สถานที่น่าเที่ยวในประเทศไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ